สวัสดีครับผม เช้าวันที่เจ็ดมีนาเอ้ยเจ็ดเมษายนหกห้าครับผม ดูผึ้งกินดอกกระทกลก ป่า ตอนเช้าข้างคลอง มีตัวเดียวด้วย รอลุ้นกันครับผม เจอไม่เจอ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ชม ทุกคนครับผม ตามผึ้งตัวเดียวถึงรัง แต่ ยังเข้าไปดูไม่ได้ครับผม เห็นแค่บินเข้าบินออก เดี๋ยวทำครบก่อน เพราะว่าอยู่ที่รกมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตทำครบก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับผม ขอบคุณครับ ผม เดี๋ยวลุยน้ำเข้าไปตีครับผม อยู่ในพุ่มนี้ครับ ในพุ่มนี้แหละ แต่ยังไม่เห็นรัง แต่เห็นตัวบินเข้าบินออกอยู่ โอเค ตัวบินเข้าบินออกเพียบเลย แต่ยังไม่แน่ใจว่ารังอยู่ตรงไหนนะครับ รอยผมเดินเข้าไป นอนเข้าไปถึงแค่นี้ยังไม่ได้เข้ามุดเข้าไปในพุ่ม โอเคครับผม เดี๋ยวดูกัน ลุ้นกันครับผม ลุยครับผม ลุยกัน อยู่ในพุ่มนี้นะครับ โอเคครับ ไปลุยไป ขอดูรังหน่อยนะครับ ยังไม่ได้เห็นรังเลยครับผม ดูรังครับผม ดูรังกัน โอเคครับ เดี๋ยวถางทางแป๊บนึง ดูเสียงดังไม่ได้ โอเคครับผม อย่างใหญ่เลยครับผม เกาะอยู่นี่นี่เอง โอ้โห ดูครับผม เดี๋ยวขออนุญาตจุดครบครับผม เข้าใกล้ไม่ได้รกมากเลย เตือนแล้วครับผม ขู่แล้ว โอเคครับ โอ้โห อย่างใหญ่เลยครับผมพี่น้อง น่าจะนางฟ้าอยู่ โอเคครับผม เดี๋ยวจุดครบดู ผึ้งใหม่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่น่าจะใหม่นะ โอเคครับ ครับพี่น้อง น้ำมีนิดเดียว ขออนุญาตตอนนะครับ น้ำไม่มีเลย มีนิดเดียว โอเคครับผม ตั้งกล้องหน่อย โอ้มีน้ำครับผมมีน้ำ มีน้ำครับ พอได้อยู่ ยังไม่เยอะ ยากมากเลยรังนี้ เดียวมีน้ำ ตอนแรกก็เอายาก โอ้ โอ้โหน้ำนิดเดียว โอ้ โอ้ยน้ำนิดเดียวเอง บ้าบอเอ้ย น้ำตั้งนาน น้ำนิดเดียว ไปครับตัวไม่เอา ครับผม รังที่สองเจอยักษ์ป่ายาง นี่ครับผม สวยๆอยู่ รอลุ้นกันจะมีน้ำไหม เจอยักษ์ที่ป่ายาง โอเคครับผมลุ้นกัน รังที่สอง ของวันที่เจ็ดเมษายนหกห้าครับผม โอเคครับผมขู่แล้ว ยุบยับยุบยับแล้ว ครับผม ขึ้นมาแล้ว ท่าทางจะดุ มาแล้วครับผม สรุปหัวน้ำที่ที่ป่ายางรีบเอารีบเสร็จครับผม พอดีเขา เข้ามาไล่เข้ามาปลูกมัน หัวน้ำพอได้ครับผม มันลามคอนต้องตัดรัง เสียดายมาช้าไปหน่อย ดูดน้ำหวานไปตอนพายุลง เสียดายสุดๆเลย เขามาไล่ก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องเลยกำลังขึ้นไปเขามาไล่พอดี เขาจะมาปลูกมันสำปะหลัง นี่ครับลามคอน ต้องตัดรังครับผม แต่ก็พอได้อยู่ รวมๆแล้วก็น่าจะ ได้ประมาณสามโลสี่โล สี่โลได้ครับผม แต่ว่าน้ำไม่รู้จะได้กี่ขวดเพราะว่ามันบางอันก็ไม่เต็มบางอันก็ ปิดตาอยู่ มันก็เหลือช่วงที่ปิดตา นี่ครับผม พอได้ผมขออภัยไม่ได้ตั้งกล้องกำลังจะปีนขึ้นไปเลย เขาบอกว่ารีบเอาเด้อเขาว่า รีบเอาเด้อเขาจะมาปลูกมันแล้วเขาว่า อืม วันนี้สองลังแล้วครับผม ใหญ่ๆโตๆครับ แล้วครับผม หนักเหมือนกัน โอ้รีบเอารีบเสร็จวันนี้เลยไม่ได้ตั้งกล้องเลยเสียดายมากเลยครับผม เสียดายสุดๆเลยรังนี้รังใหญ่ด้วย โอเคครับผมขอบคุณครับ